สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel นะครับ วันนี้ก็กลับมาในธีมของ Dragon Ball นะครับ กับ Whis Event Exclusive Color Edition นะฮะ Whis แชดา
รูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉัน มันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก ไม่ว่าจะรักใคร มาที
มีหน้ามาเพิ่มให้2หน้านะฮะ มีนิ้วชี้1นิ้ว นิ้วชี้ที่จับช้อนอีก1
มีใจก็
มือกำคทา2ข้าง
โสดข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร และอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
ผมก็สงสัยอยู่ว่าไอ้ห่วงอันเนี้ยมันจะติดที่หัวหรือติดที่อันไหน ติดที่ตัวนะครับ
อะไรมันจะเป็นจริง
ติดอยู่แค่ตัวเลย อันนี้ห่วงอันนี้
ฉันขอแค่ใคร
วิดนี้ action ไม่ได้นะ
คนที่ทำให้ฉัน
พลาสติกแข็งอ่ะ กระโปรงเนี่ยไม่ใช่ยาง
ได้ไหม
ได้แค่นี้เลย
อยาก
<laughs> ได้แค่นี้เลยอ่ะ งอเข่า เอางอเข่า ไปเข้าไปถึงไหมงอเข่าได้ประมาณนี้นะ แหกขา ทำอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับ whis ก้มหัว เงยหน้า เงยได้เท่านี้นะ เพราะติดวงแหวน หันได้ครบ
จะเป็นเธอได้ไหม
หมุนได้
ถ้าเธอยังไม่มีใคร มาร่วมแชร์จิตใจให้เรา
butterfly joint นิดหน่อยนะฮะ วึบวึบ
ด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉัน
วึบ
และมาร่วมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บาระฝันหรือว่ายามตื่น
โอ้ มีอย่างนี้ด้วย
ถ้าเธอคิดว่ามีคน
ลำตัวขยับได้หน่อยนึง
โปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
ข้อศอก อ๋อถ้าจะก้มหน้าต้อง ประมาณนี้ whis ร้องไห้ได้นะฮะ
นี้
โพสท่าร้องไห้ได้
ตาไม่ดีคนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
เท้า ข้อเท้านี้กระดก
รักคนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหม
ได้ไหม ข้อเท้ากระดกไหม
ไม่ว่าจะทำอย่างไร
ไม่ได้ แต่หมุนซ้ายขวาได้นะ
ใครต้องการรอไม่ว่าจะรักใคร
มีแต่ปลายเท้า
จะกลับมาทุกที
จับยืนยากระดับหนึ่งนะครับเนี่ย ก็จะมีท่าโพสปกติก็คือ น่าจะได้ยืนเฉยๆนี่แหละ <laughs> ยืนถือกระทา นั่งก็ไม่ได้ อ่ะ โอเค ใช่ whis นั่งไม่ได้นะครับ
ใจกับเรื่องแบบนี้ ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปีถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
ยืนอย่างเดียวเลย
จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร และอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน
ลืมให้ดูรายละเอียด
เมื่อไรมันจะเป็นจริง ฉันขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้ ได้ไหม อยากพบสักทีใครสักคนที่มีจิตใจที่ตรงกันที่พร้อมจะรักกับฉัน หวังว่าวันคงจะได้พบเจอ
<laughs> ดูตอนแรกนึกว่า เฮ้ย ทำไมมันลอยได้วะ ดูดีๆมันเป็นพลาสติกนะฮะ นี่ ผมนึกว่ามันจะ <laughs> อ๋อ ดีเว้ย เหมือนไอ้ลูกดำๆนี่มันลอยได้
จะเป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉันและมาร่วมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่บน
มีทั้งหมด3หน้า
หรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
โพสท่าแนวกินนะฮะแต่ห้ามนั่ง <laughs> whis นี้ต้องยืนกินเท่านั้นนั่งกินไม่ได้ มีเป็นท่าจับอะไรมีกระดกนิ้วเลย โอเคครับต่อไปจะเป็นช่วงของการวัดความสูง whis สูงเท่าไหร่ ก็ต้องเริ่มจากเรื่องเดียวกันก่อนนะฮะ โกคู Bulma ไอออนสไปเดอร์ ธานอส ฮัก สเนป สเนปยืนนี่ เฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ กัปตันมาเวล มิคุ ผมน้องจะเกี่ยวใครร่วงไหมเนี่ย โจ๊กเกอร์ครับ กัปตันอเมริกาแคป versus แคป โลกิ ดูผมก็เสียไปเยอะนั่นเนี่ย <laughs> งั้นเอาแค่นี้ละกันครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้